สวัสดีพุทธ วันนี้เราจะเดินทางไกล ค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เยี่ยม
พุทธ
อ่า เฮีย อย่ามอง
แต่ว่าคนที่ม.6 ก็ต้องทำแบบนี้
อ๋อเขามีอาวุธไงเขามีถืออาวุธป.6เขาถือไม้ใช่ไหม
ใช่
ต้องมีอาวุธอย่างนี้
เตรียมของพร้อมไหมคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างคะ มีน้ำดื่ม
ใช่ มี เสื้อผ้า แล้วก็ ดินสอยางลบไม้บรรทัด แล้วเครื่องดื่ม
โอเค ขอให้สนุกนะคะ
เย้
ปลอดภัยด้วยนะคะ
จะมีน้ำฉีดสนุกมาก น้ำฉีดไปทั่วเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ น้ำฉีดกระเป๋า
โอเคจะปิดคลิปนะคะ น้องฌองติลจะไปเท่านั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าค่ายเหรอคะลูก
เข้าค่ายลูกเสือ
เข้าค่ายลูกเสืออ้าว เข้าค่ายลูกเสือที่โรงเรียน โห น่าสนุกมากเลยอะ เอาละค่ะ Say goodbye ค่ะ